สวัสดีค่ะ นักศึกษา M B A PhangNga รุ่นที่หนึ่งทุกๆคนนะคะ เราเราได้มาเจอกันครั้งนี้ในการแนะนำท่านอาจารย์ประจำวิชาที่ สิบห้า แล้ว นักศึกษาอาจจะโอ้นึกไม่ถึงว่า เราเดินหน้ากันมาถึงวิชาที่ สิบห้า ซึ่งอย่างที่บอกไว้ว่าเหลือวิชาถ้ารวมวิชานี้ด้วย ก็อีกวิชาหนึ่งนะคะเหลืออีกสองวิชาสุดท้ายนะคะ ก็เรียกว่าให้นักศึกษาตั้งอกตั้งใจเก็บเกี่ยวความรู้ไปให้เยอะ เพราะเราก็ใกล้จะเสร็จสิ้นการเรียนการสอนกันแล้วนะคะ ในวิชานี้คือ BUS เจ็ดหนึ่งศูนย์หก นะคะ ชื่อวิชายาวเลย คือประเด็นสำคัญในปัจจุบัน และกรณีศึกษาทางด้านการจัดการองค์การนะคะ นักศึกษาก็จะได้เรียนรู้สถานการณ์ เหตุการณ์ปัจจุบัน การปรับตัวของธุรกิจนะคะ ในประเด็นต่างๆ ซึ่งเป็นกรณีศึกษาใหม่ๆต่างๆนะคะ จากสองอาจารย์ซึ่งท่านเรียกว่ามีภูมิความรู้มากมายนะคะ เดี๋ยวถือโอกาสแนะนำท่านแรกก่อนนะคะ คือดรจตุพรสังขวรรณนะคะ ดรจตุพรท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านวิทยาศาสตร์ สาขาเศรษฐศาสตร์เกษตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ แล้วก็ปโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต M B A ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์เช่นกัน จากนั้นอาจารย์ท่านก็ไปเรียนต่อปเอกนะคะ เป็น ดี บี เอ ที่ Nova Northwestern ขอไปค่ะ Nova Southwestern ที่ฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ท่านมีเรียกว่าประสบการณ์ในการทำงานนะคะ ปัจจุบันท่านเป็นกรรมการผู้จัดการและวิทยากรที่ปรึกษาของบริษัท International Advisory Associate จำกัด ซึ่งให้บริการในการเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจ แล้วก็ฝึกอบรมเพื่อการพัฒนาองค์กรอย่างครบวงจรเลย ก็เรียกว่าความรู้กับประสบการณ์ที่ท่านแนะนำองค์กรต่างๆ ก็จะมาถ่ายทอดให้นักศึกษาได้มีเขี้ยวเล็บในการดำเนินธุรกิจต่อไปนะคะ อีกท่านหนึ่งคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภสิทธิ์จารุภัทธิรันนะคะ หรือเราเรียกกันคุ้นเคยในอาจารย์ของเราเรียกว่าอาจารย์ต้นนะคะ อาจารย์ต้นท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารที่บางมดนะคะ เทคโนโลยีของธนบุรี และเรียนโทเอก ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็กลับมาเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาบริหารทั่วไปของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ท่านมีตำแหน่งบริหารด้วยเป็นรองอธิการบดีฝ่ายธรรมาภิบาลนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับเอาความรู้ประสบการณ์นะคะ เชื่อมั่นว่านักศึกษาก็จะสนุกสนานกับการเรียนวิชานี้อีกเช่นเดียวกันนะคะ เราก็พบกันในวิชาหน้านะคะ มีข้อสงสัยอื่นใดอย่างไรก็สอบถามเพิ่มเติมมานะคะ สวัสดีค่ะ